By the way Podcast
Presented by เมอแรง ใหม่ กันแดดเมอแรง Butter Glow SPF 50 สักได้แล้ววันนี้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสงคำและ By the way Podcast นะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่กำลังติดตาม By the way Podcast นะคะ ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสนคำแล้วก็ Podcast EP ที่ 19 นะคะ ก็ ชื่อ EP นี้ก็บอกว่า ก็พัฒนาตัวเองนะ แต่เหมือน ไม่เก่งขึ้น เนาะเป็น topic ที่ตั้งขออนุญาตหัวเราะนะคะ เพราะว่า topic นี้ไม่ได้บูลลี่นะคะ แต่เป็น topic ที่หลายคนขอมามากๆ หมายถึงว่าบางคนเนี่ย โอ้โห พัฒนาตัวเองด้านนั้นด้านนี้แล้วเยอะมากๆนะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งขึ้น เนาะ ก็เลย หลายคนก็เลยขอมานะคะ ซึ่ง โอ้โห ตั้มไม่ได้อัดพอดแคสต์มาประมาณเกือบ2สัปดาห์นะคะ เพราะว่า งานยุ่งมากๆ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็กลับมาอัดพอดแคสต์แล้วนะคะ ซึ่ง เป็นตอนที่อ่านยังไงก็ยังหัวเราะก็พัฒนาตัวเองนะ แต่ทำไมเหมือนยังไม่เก่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยตั้งก็ต้อง อันนี้เรียกว่าเป็นการแชร์ริ่งละกันนะคะ เป็นการแชร์ริ่งละกันคืออย่างเช่น การพัฒนาตัวเองของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนจะใช้เวลาพัฒนาตัวเองประมาณ 80% ลงมือทำ 20 หมายถึง input 80 แล้วก็ output ประมาณ 20% หรือบางคนอาจจะ 50-50 พัฒนาตัวเองด้วย 50 แล้วก็ output ลงมือทำประมาณ 50 นะคะ ซึ่งชัวร์แหละนะคะ ซึ่งชัวร์แหละว่าผลลัพธ์มันจะได้แตกต่างกันไปนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติคุณลองคิดภาพตามว่าถ้าวันนี้เราพัฒนาตัวเองแบบ 100% เลยนะ 100% เลยอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ แต่ว่า output ลงมือทำหรือว่า active เนี่ยประมาณ 0% เพราะว่าinput มา100เนาะ output มันก็เลยต้องได้0ถูกไหมใน 100% นะคะ หมายถึงว่าพัฒนาอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำเลย นั่นก็หมายความว่ามันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์อะไรนะคะ หรือว่าแบบได้น้อยถึงน้อยมากๆ ซึ่งต้าก็เลยอยากที่จะมาแชร์ว่า โอเค เปอร์เซ็นต์ในการพัฒนาตัวเองเนี่ย input กับ output ที่ balance กันเนี่ย เกี่ยวในเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เราได้จากการพัฒนาตัวเอง นะคะ ซึ่งตัวต้าเลยต้าอ่านหนังสือหลายเล่มนะคะ โดยเฉพาะหนังสือเรื่องของศิลปะการปล่อยของ คือชอบเรื่องนี้มากๆ แล้วก็อยากแชร์มากนะคะ คือเขาบอกว่า คนเราเนี่ยควร พัฒนาตัวเอง input เข้าไป 30% input 30% พอนะเป็นสัดส่วนที่เขาวิจัยมาแล้วเขาบอกว่าเขา research มานะคะส่วนอีก 70% เนี่ยให้เรา output ไปเลยก็คือลงมือทำต้องมากกว่าอยู่แล้วนะคะอันนี้เห็นด้วย อันนี้เห็นด้วยมากๆนะคะเพราะว่าต้าพยายามลงแบบว่าinput 50แล้วก็ output 50กับ input 30แล้วก็ output 70เนี่ยต้ารู้สึกว่าอีตัวข้างหลังเนี่ยได้ผลกว่าซึ่งต้าก็ลองใช้ดูว่า โอเคไหนเราลองพัฒนาตัวเองแค่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วทำงาน7ชั่วโมงสิ แล้วก็50 50แล้วอันนี้คือ <laughs> น่าจะเป็นความรู้สึกของต้าเองอะแล้วก็กลับมาชั่งความรู้สึกทำไปแบบพอนานๆสักพักหนึ่งก็เริ่มแบบว่าประสิทธิภาพการทำงานหรือว่าแบบการส่งต่อของเราเราก็เหมือนตัวเองดีขึ้นรู้สึกว่าหุนหันพลันแล่นขึ้นรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบ มันดีขึ้นอะมันดีขึ้นอะนะคะทุกคน ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบมองสัดส่วนว่าสรุปแล้วการพัฒนาตัวเองของเราอะ มันคือการพัฒนาแบบไม่ได้เอาพุทหรือเปล่าหรือว่าพัฒนาอย่างเดียวโอ้อ่านหนังสืออย่างเดียวแล้วไม่ได้ส่งต่อหรือว่าไม่ได้พูดออกมาหรือว่าไม่ได้ทำให้สมองคนเราเนี่ยสั่งการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่จำเป็น นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะแล้วก็ทำให้สมองของเราเนี่ย ไม่ได้เอาพูดออกไปคือเขาจะไม่จดจำในสิ่งที่ เราเคยทำมาแต่ถ้าสมมติคุณได้พูดได้คุยได้ส่งต่อหรือว่าได้เอาพูดได้ออกไปทำเหมือนกล้ามเนื้อสมองนะคะแล้วก็เซลล์สมองเนี่ยได้บอกได้สั่งการแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้เปิดออกนะคะซึ่งมันก็จะบอกตัวเองว่า ทำซ้ำๆเขาก็จะรับรู้แล้วก็จำนะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดได้เองของเขาเองนะคะสำหรับสมองแต่ถ้าวันนี้เราอินพุตอย่างเดียวแล้วไม่ได้ส่งต่อไม่ได้อะไรเหมือนกล้ามเนื้อสมองไม่ได้ถูกฝึกอะมันก็ไม่ได้แข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เก่งขึ้นเพราะว่าสมองเราก็ไม่ได้ฝึกเลย นะคะเพราะงั้นแล้วสัดส่วนจึงสำคัญมากสัดส่วนจึงสำคัญมากน้องๆถามเยอะมากพี่ต้าโอ้โหหนูก็ฟังนะหนูก็เข้าเทรนนะหนูก็ฟังพอดแคสต์ทำแล้วพี่ต้าบอกแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าอย่างเช่น you อ่านหนังสือเนี่ยหนังสือบอกว่า you ลองหัดตื่นเช้าดู you ตื่นเช้าไหมอะ แล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่า ออกกำลังกายนะอ่านหนังสือออกกำลังกาย เทรนเนอร์บอกออกกำลังกายแล้ว you ฟังวันนี้ถ้าสมมติว่า you ไม่ได้ ขึ้นลู่วิ่ง you ไม่ได้ออกกำลังกาย you ไม่ได้ยก weight ตามอะไรที่เขาบอกถามว่า นั่นเรียกว่าการพัฒนาจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะงั้นแล้วต้าอยากให้โฟกัสตัวเองเรื่องของสัดส่วนในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ การลงมือทำจริงๆอะนะคะ เรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์กับพอดแคสต์ EP นี้ได้นะคะ ว่าเราก็พัฒนาตัวเองอยู่นะ แต่ทำไมถึงดูเหมือนไม่เก่งขึ้นนะคะ งั้นก็ลองเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ออกไป active ดูนะคะ พัฒนาตัวเองเอาเข้าสมองสัก 30% พอนะคะ ส่วนอีก 70% ลุยเลยค่ะวัยรุ่น โอเคนะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะได้คุณค่าเกี่ยวกับ EP นี้เนาะกีตาร์ณัชชาแสนคำก็ขอ sharing ประมาณเพียงเท่านี้นะคะ ก็พัฒนาตัวเองนะ แต่ทำไมยังไม่เก่งขึ้น เหมือนยังไม่เก่งขึ้น เดี๋ยวลองดูอีกสักตั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
By the way Podcast.
Presented by MELANGE.